เตรียมจัดประชันฝีเท้าอย่างยิ่งใหญ่ 10 กิโล Thailand Championship 2025 Presented by LG คาดนักวิ่งกว่า 7,000 เข้าร่วมชิงชัย 15 มิถุนายนนี้ ณ ท้องสนามหลวง กรุงเทพ สมาคมก้าวท้าใจ ผนึกกำลัง สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ และบริษัท แอลจี อีเลคทรอนิคส์ ประเทศไทย จำกัด เชิญชวนนักวิ่งร่วมประชันฝีเท้าเพื่อเฟ้นหาแชมป์ ก้าวท้าใจ 10 กิโล Thailand Championship 2025 Presented by LG ในวันที่ 15 มิถุนายน 2568 ณ ท้องสนามหลวง กรุงเทพ พร้อมร่วมกันขับเคลื่อนกิจกรรมทางกาย เดินวิ่งสู่สังคมสุขภาพดี และเดินหน้ายกระดับมาตรฐานการแข่งขันสู่งานเดินวิ่งระดับสากล คาดนักวิ่งเข้าร่วมกว่า 7,000 คน
ค่ะ สำหรับการจัดงานนะคะก้าวท้าใจ 10K Thailand Championship 2025 Presented by LG นะคะในปีนี้นะคะเรามีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะอย่างที่หนึ่งเลยก็คือเป็นการรณรงค์สร้างกระแสให้กับประชาชนคนไทยได้มีการออกกำลังกายอย่างต่อเนื่อง เป็นการดูแลรักษาสุขภาพก่อนที่จะเกิดการเจ็บป่วยค่ะ แล้วก็ประเด็นที่2ค่ะเพื่อที่จะยกระดับมาตรฐานการวิ่ง 10K ของประเทศไทยนะคะให้ได้สู่มาตรฐานสากล แล้วก็เทียบเคียงกับนานาชาติต่อไปค่ะ ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาก็มีผู้เข้าร่วมแข่งขันประมาณอย่างปีที่แล้วนี่ก็ประมาณ 6,200 กว่าท่านนะคะ ซึ่ง feedback กลับมาก็มีความพึงพอใจอยู่ในระดับสูงค่ะ ทั้งเรื่องของการจัดสถานที่ลู่วิ่งทั้งหมดที่มีความปลอดภัยอย่างสูงสุด รวมถึงเรื่องของตัวบริการทางการแพทย์ แล้วก็เรื่องของอาหารน้ำใช้น้ำดื่มสำหรับนักวิ่งทุกคนค่ะ ที่มีความปลอดภัยสูงสุดกับ ผู้มาร่วมกิจกรรมค่ะ ซึ่งได้รับการ feedback ตอบกลับมาอย่างดีค่ะค่ะ ก็ในปีนี้เรา อย่างที่หนึ่งเลยก็คือกลุ่มเป้าหมายค่ะ เราเพิ่มจำนวนกลุ่มเป้าหมายที่เยอะขึ้นนะคะ ปีนี้ก็คือตั้งเป้าไปที่ 800 ท่านนะคะ แล้วก็ประเด็นที่2ค่ะก็จะมีแรงจูงใจให้กับ ผู้ที่จะเข้ามาร่วมกิจกรรมการวิ่งของเรานะคะ โดยเฉพาะ การได้รับของรางวัลจากทางบริษัท LG นะคะ ซึ่งเดี๋ยวทาง LG อาจจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะว่าเรามีของขวัญของรางวัลอะไรมากมายที่จะเป็นแรงจูงใจให้กับผู้มาร่วมกิจกรรมของเราค่ะ กิจกรรมการวิ่งในปีนี้นะคะ เราจะจัดขึ้นในวันที่ 15 มิถุนายนค่ะ ที่บริเวณ ท้องสนามหลวงนะคะ รอบๆเกาะรัตนโกสินทร์นะคะ ซึ่งก็เป็นสถานที่ที่สวยงามและมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ของประเทศไทยค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนให้กับประชาชนทุกคนนะคะ ทุกเพศทุกวัยนะคะ แล้วก็นักวิ่งทุกคนนะคะ ได้มาร่วมกิจกรรมของเราในครั้งนี้นะคะ เพื่อที่จะทำให้สุขภาพของทุกคนเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ และนอกจากนี้ค่ะ เรายังจะได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆ ที่เป็นเพื่อนนักวิ่งด้วยกันนะคะ แล้วก็ร่วมกันสร้างสังคมส่งเสริมการออกกำลังกาย เพื่อที่จะทำให้คนไทยทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงต่อไปค่ะ
ก็สามารถติดต่อผ่านทางหลายช่องทางนะครับทางด้านนี้เดี๋ยวเราจะมี QR code ได้สแกนแล้วก็สามารถติดต่อเข้ามายังไม่ว่าจะเป็นตัวเว็บไซต์นะครับหรือแอปหรือ Facebook เนี่ยของทางก้าวท้าใจได้นะครับทางด้านนี้รีบนะครับทางด้านนี้เพราะว่าจะเต็มแล้วเสื้อกระเหลียจะหมดแล้วนะครับทางด้านนี้
ค่ะ
เมตานิวครบสดทุกข่าว